<coughs> วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ อาจจะมี เสียงเป็นเสียงฝนนะครับ คิดว่าเป็น ASMR แล้วกันเนาะ What เมื่อวานผมไม่ได้ตีเหรอ ใช่นะครับ เหมือนผมยังไม่ได้ตีเนาะ ก็ เอ๊ะ หรือว่าเมื่อวานผมตีแล้ว ผมจำได้ผมตีไปแล้วนะ สงสัยอันนี้ของวันนี้เนาะ โอเคครับ ผมก็ลืมไปแล้วว่าบ้านที่ผมเจอเป็นยังไง อ๋อ มีฐานแคนนะครับ โอ้ my god แล้วเป็นแบบ คือสิ่งแรกที่อัพคือ <laughs> clan castle เลยนะครับ clan castle ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าอัพนะครับ รับทหารเพิ่มได้อีก5ตัวเนาะ ค่อนข้างส่งผลเหมือนกัน โอเค เราก็จะตีเลยนะ ด้วยเซตติงตองของเราเหมือนเดิม นี่ดิ ดูดิผมต่อให้ขนาดไหนนะครับ ผมให้ใช้แค่280อ่ะ รุ่นใหญ่รุ่นโตเขาแบบตีกันอย่างนี้แหละ โอเคครับ ร้อยไม่ร้อย อยู่แค่ Archer Queen นะผมบอกให้ ถ้า Archer Queen ผมยิงปาดหมดใช่ไหม ยังไงก็ร้อยนะครับ โอเค <laughs> แย่จัง ส่งคิงเข้าไป คิง แล้วทำไมมันเป็นยาสายฟ้าวะ ผมปายาสายฟ้าลงพื้นไปนี่แม่ง หมายความว่ายังไงวะ โอ้ กดปุ่มไม่ค่อยจะไปนะครับ แย่ละ ยังไง Archer Queen รอดไหม ปายาแข็งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โอ้ กดไม่ค่อยจะไปครับ ปุ่มแม่งเป็นไรไม่รู้ Archer Queen อย่าเพิ่งตาย โอเคครับ เราคงช่วยชีวิตเขาไว้ไม่ได้ละ ฐานแคนคืออะไรไม่เห็นมีอะไรออกมา น่าจะเป็นฐานพื้นหรือเปล่า คิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ แล้ว Royal Champion เดินเข้ามาโดน Single Inferno ยิงอย่างนี้ รอดยังไง ก็ไม่รอดไปนะครับ ตามระเบียบ โอ้โห ไม่น่าร้อยนะผมว่า ต้องมาลุ้นเอานะครับ ว่าจะร้อยไหม โอเคครับ ลาก่อนคิงเนาะ อย่างน้อยก็มี healer ช่วย บังให้ Warden ก่อนนะครับ โอเค มังกร1ตัว โอ้ มังกร1ตัว โอ้ Royal Champion มันก็ไม่ตายด้วยซ้ำ สวยอยู่ โอเคครับ เราเหลือมังกรอยู่3ตัว กับป้อมอาวุธอีกประมาณโหลนึงนะครับ โอ้ my god คือจะเอาอะไรไปชนะนะครับ เหลือป้อม Scatter Shot ด้วยเนาะ โอ้โห เหลือแต่ป้อมตึงๆ มังกรเหลือ1ตัว ยังไงครับ ถ้า Scatter Shot พังลงไป แล้ว Warden โอ้ Warden เอ้ย ถือว่าเป็นการเสียสละตัวเองนะครับ เพื่อให้ มังกรเข้าไปถึง โอ้ ยยา ถ้าผมไม่ปายาสายฟ้าตรงนั้นนะ <laughs> แม่งผมกดคิงแล้วเว้ย แต่แบบปุ่มแม่งเอ๋ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนรอบนี้เราก็จะแพ้อีกอยู่แล้วนะ โอ้โห ห่างกันหลายดาวมากอะ อ๋อ ใช่ ผมลืมไปเลยนะครับว่าผมอุตส่าห์เก็บเอาไว้นะครับ นี่ Fireball มันอัพได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ ก็เลยจะมาอัพโชว์วันนี้เลย โอ้โห ถ้าเราอัพก่อนวอลภาพเปลี่ยนนะ ผมว่าภาพเปลี่ยนอยู่นะ แต่ช่างแม่งนะครับ ต่อให้เราตี3ดาว <laughs> เราก็ยังไม่นี่อยู่ดีนะครับ เรายังไม่ชนะวอลอยู่ดี นั่นก็ไม่เป็นไรเนาะ มา การอัปเกรด Fireball ครั้งนี้เป็นแบบการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ จากแบบ 5 เป็น 6 อ่ะ ก็คิดเอาเองนะครับว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไปครับ เราไปหาบ้านตี เหมือนจะมีการแจ้งเตือนมาจาก Instagram นะครับ แต่เราช่างแม่งไปก่อนเนาะ โอเค ผมว่าเสียงฝนน่าจะได้ยินละ เพราะว่าแม่งตกหนักเอาเรื่องนะครับ คือช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ มันยังเป็นหน้าร้อนอยู่วะ น่าจะเป็นหน้าฝนแล้วแหละครับ คือฝนตกค่อนข้างบ่อยนะช่วงนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละฝนตกก็คือฝนตก เนาะ หลังนี้ไหมครับ ได้30ถ้วย ไม่เอาอะ คือช่วงนี้ผมว่าเราต้องเน้นหาน้ำดำนะครับ จะได้อัพฮีโร่ แต่เพื่อนดูดิ คือแต่ก่อนนี่ 5,000 6,000 นี่มีให้เห็นบ่อยๆนะ แต่พอแบบช่วงนี้คืออัพฮีโร่แล้วฮีโร่ไม่พักเนี่ย น้ำดำก็ลดลงมาเหลือประมาณนี้เลยนะ 3,000 4,000 เผลอๆเป็นพันอย่างเงี้ย คือแบบ เขาไปอัพฮีโร่กันใหญ่เลยนะ ช่วงเนี้ย ตอนนั้นเราก็ 4,000 เราก็เอาแล้วเนาะ จัดไปครับหลังนี้ โอเค เราจะปา Archer Queen ลงมาตรงนี้นะครับ ขอให้โดนและโดนหมด ต่อมาก็คือขอให้โดน Air Defense พร้อมกับ Inferno โดนหมด ขอให้โดน Air Defense พร้อมกับ Inferno เหมือนจะพลาดไปขวดหนึ่งไม่เป็นไร เอายาสายฟ้าไม่ลง เอ้ย ปุ่มผมเป็นไรอะ เครื่องพังหรือเปล่าเนี่ย ดูดิผมปล่อยคิงไปแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะแบบจอมันเปียกน้ำหรือเปล่าวะ ก็ไม่เห็นมีน้ำสักหยด มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สงสัย iPad ผมเริ่มแบบ เก่าแก่ลาชราภาพแล้วเนาะ ส่งรถ จากนั้น เราต้องรอ Archer Tower ตรงนั้นพัง พร้อมกับ Cannon ตรงนั้นพังเนาะ เราก็จะถึงสามารถ หย่อนระเบิดนิวเคลียร์เข้าไปข้างใน โอ้โห ขอไปข้างนอกเฉยเลยนะ ช่างมันนะครับ เหลือ2ขวด เอา ปาอะไรครับ ทำลาย Air Sweeper แล้ว Warden ครับ ทำไมแม่งโดน Scatter Shot ยิงได้ยังไงวะ โอเคครับ เข้าไปตีน้ำดำให้ผม สวยงาม มังกรรวมพลังกัน Warden ร่วงลงไปแล้ว ช่างหัว Warden ก่อน กด skill Royal Champion ครับ ปาโล่ใส่เข้าไป Archer Queen มันมาฝั่งนี้ได้ยังไงวะ งงเลย ไม่เป็นไรนะครับ เราได้น้ำดำมาแล้ว 3,800 จากคลังเนาะ โอ้ Archer Killer โดนตี โอ้ กด skill เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เรียบร้อยครับ พังลงไป เหมือนจะได้แค่ดาวเดียวด้วยนะ แย่จัง โอเค สวยงามครับ คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็ออกเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห เหมือนจะได้เยอะแต่ก็ไม่เยอะนะ คือเราต้องเอาน้ำดำมาอัพ มีคนเอาใช้น้ำยา Overgrow ด้วยเหรอ เจ๋งดีเหมือนกันนะครับ คือแบบเดี๋ยวมันไม่คุ้มค่าเนาะ เราก็ใส่บอลลูนเข้าไป แล้วทำไมใส่ได้หลายลำจัง วัด โอเค นี่ไง ต้องทำอย่างนี้นะครับ เราต้องทำอะไรกับชีวิตนะครับ แผนตอนนี้ของเรา ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ วิดหัดก็ยังไม่ว่าง อีก8ชั่วโมง เดี๋ยวพออัพอันนี้เสร็จ อันนี้ก็จะใกล้ กดน้ำยาไปเลยก็อาจจะคุ้มหรือก็ไม่คุ้มนะครับ โอเค ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย